เดิน
มัจจุราชชุดดำไม่ ตึงนะเกมตึงครับ ตีไป
เดินเลย
ไม่มีถอยอุ้ย
ขอหนักกว่านี้เว้ย เอาอีกเว้ย
สามสิบเลยสามสิบเลย
ไปเอาเลย
นายจันบ้านแพนเตอร์
เราขอพิกัดหกสิบกิโลกรัมส่วนสูงร้อยสามอายุสามสิบห้าปี วางเอา
โอ้โหไอ้ตรงแววตาที่ไม่เคยมีความเกรงกลัวใดๆฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับระยองสังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพด้านซ้ายมือของผมชื่ออะไรครับ
นายจันบ้านแพนเตอร์ครับผม
โอเคครับทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
อ่าขายบาร์ออกกำลังกายครับแล้วก็เป็นโค้ชเกี่ยวกับการออกกำลังกาย street workout ครับผม
โอเคครับผมชื่อช่อง
ฝาก อ่าฝากซื้อบาร์ผมด้วยแล้วกันครับผมบาร์คู่เดี๋ยวพกพาครับผม
โอเคครับอ่า
มาคู่เดี่ยวพกพานะครับ
มีอะไรอยากบอกคู่ชกไหมครับ
อ๋อก็ไม่มีครับผมทำเต็มที่ครับผม
โอเคครับอันนี้ไฟที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เพิ่งไปที่สามครับผม
โอเคครับมีประสบการณ์นะโอเคครับผมขวามือชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่ออติวิทย์มาดีครับชื่อเล่นชื่อใดครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
ส่งน้ำแข็งครับ
มีอะไรอยากบอกคู่ชกไหมฮะ
ไม่มีครับทำเต็มที่ครับ
อาชีพอะไรนะผมขอทีนะอาชีพอะไรนะ
อาชีพอะไรนะครับขออีกทีฮะ
ส่งน้ำแข็งครับ น้ำแข็งกินพี่
ขนน้ำแข็งโอ้ย
โอเคนะน้ำแข็งกินนะ
รู้แล้วจะหนาว
โอ้โห
อันนี้ขอถามนะครับไฟที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งนี้ครั้งที่สามครับ
โอเคครับประสบการณ์เท่ากันนะฮะ
ครับ
และต่อจากนี้ขอให้พวกคุณสู้อย่างเข้มแข็งและแสดงจิตวิญญาณนักสู้ในตัวคุณออกมานักสู้เดินหน้าเข้าหากันครับ
เอาแล้ว
ยางนะครับปัญญางนะครับ
วัดสายตาหน่อยดูสายตาหน่อยใครดูกัน
ขอโทษนะครับ โอเคตั้งคุณนะครับ ผมมีเวลาให้คุณหนึ่งยกสามนาที
จับตาไปที่มัจจุราชชุดดำครับ
มีอะไรแสดงมันออกมานะครับทำการสั่งหยุดคือหยุดโอเคนะครับใส่ฟันยางครับผม
คนนี้ไม่ต้องดูที่หมัดครับดูที่แววตาล้วนๆครับ
เขา
นี่มันคนบ้าต่อยมวย
อยู่สู้ด้วยสายตา
โทษนะครับเอ่อฟันยางอยู่ไหนครับ
คนบ้าต่อยมวยแน่นอนคน
อ๋อโอเค
สุดยอดเลย
นี้
นะ ไปไหมโอเค
มาดูกันว่าจะทนความหนักของพี่มินได้ไหม
โอเคนะ
พี่มินนี่เขาเรียกว่าไล่ทุบหล่นมาหลายคนแล้ว
โอเคครับชนหมัดก่อนชนหมัดก่อน โอเคครับผม คนละฝั่งเลย
เอาละ
เอาละครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งคู่หน่อยครับ
เอาเว้ยเดี๋ยว
ซ้ายพร้อม
เว้ย
ขวาพร้อมไป
เอาเวลาเดินนะครับ คู่นี้มวยสากลหนึ่งยกสามนาทีนะครับนี่ไง
นี่
ก็บอกแล้วไม่ควรบ้า
ไง นี่ไง
โอ้โหไม่ต่อยก้อนหินซะแล้ว
นี่ออกมา กูฝึกวิชามาแล้วกายาเหล็กกายาเหล็ก
นี่ไง มีหล่นเนี่ยมีหล่นเนี่ยคู่นี้มีหล่น นี่ พี่มินพยายาม เอาคืนอยู่นะ
ตกน้ำแข็งรู้แล้วจะหนาว
มีหล่นแน่นอนนะมีหล่นแน่นอนนะหนักหนักครับ หนักหนักครับ
โอ้โหกัด
ใส่ได้ใส่ครับเดินได้เดิน
นี่ ระยอง
มัจจุราชชุดดำนี่
มัจจุราชก็ไม่กลัว
ดูแววตาครับนักสู้ฮะนี่ครับ
เนี่ย
ยืนปักหลักสู้ครับคู่นี้ไม่มีถอยครับ
เนี่ยเรียกว่าหมัดมีมีน้ำหนักทั้งคู่นะ
ถ้าใครพลาดแล้วก็นา นี่ฮะ
ระยองบอกมา
ตึงนะเกมตึงครับ ปีบายพยายามเดินกดวิ่งเข้าไปฮะ
เวลามียกเดียวครับ
หนึ่งนาทีผ่านนะหนึ่งนาทีผ่านนะเหลืออีกสองนาที
แทงเข้าไปเต็มหน้า มัจจุราชพยายามเจาะต่อครับเจาะไม่เข้าครับต่อยเท่าไหร่ก็ไม่เข้าครับ
ยังไม่ผ่านบล็อกพี่มินเลยนะตอนนี้ ยังบล็อกแน่นนะ
ระยองเรียกว่า แหม่อย่างกับกำแพงเหล็กครับผมการของเขา
ออกอาวุธหน่อยครับออกอาวุธหน่อย
ครับ
ใส่ได้เลยครับ
นายจันนะนายจันระยองยังไงครับพยายามเดินเข้าไปอุ้ย
บุกมั่งแล้วบุกมั่งแล้ว
แววตามัจจุราชไม่มีความกลัวอยู่เลยนะเนี่ยเจ้าถิ่นนะนั่นน่ะ โอ้โหแกออกไม่หยุดเลย
แม่มีระยองนี่ดี
ขอหนักๆครับขอหนักๆ
หนึ่งนาทีครึ่งนะหนึ่งนาทีครึ่งแล้ว
เดินเลยครับเดินเลยเดินเลย
ทางเลย
ใส่กันอย่างเดียวครับคู่นี้ไม่มีถอย ยังไงครับมัจจุราชชุดดำมาโอกาสที่คุณรอคอยครับโอกาสที่คุณรอคอยวันนี้ได้แล้ว
วันไหนไม่ได้เลือดนี่นอนไม่หลับครับมัจจุราชชุดดำบอก
เฮ้ ยเกมนาที
นาทีสุดท้ายครับ
เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย
หนึ่งนาทีมีอะไรใส่ไป
ขอหนักๆครับจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
มีอะไรใส่ไป
เอาเลยเอาเลยขอราคาหน่อยเว้ย หมดยัง
แน่นครับ
เอาเลย
โอ้
เอาเลย
ยพี่มินพยายามไล่ทุบนะครับ สามสิบวิสุดท้าย
สามสิบวิสุดท้ายขอหนักกว่านี้เว้ย เอาอีกเว้ย
สามสิบวิแล้วสามสิบวิแล้วยังจะแพ้กันไหม
ไปเอาเลย
เอาเลย
เอาอีก เอาให้หมด หมดยัง เอา
ยี่สิบวิสุดท้าย ยี่สิบวิสุดท้ายแล้ว
จะหมดแล้วจะหมดแล้วไม่ห้ามไม่ห้ามเว้ยเอา หมดยัง หมดยัง
สิบเก้า แปด เจ็ด
หมดแล้ว
หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่งหมดเวลา
โอ้โห เรือแข็งแกร่งทั้งคู่นะอีกคนก็พยายามเจาะเกาะครับอีกคนก็เกาะแข็งเหลือเกิน
สุดยอดนะครับ สุดยอดเหมือนเดิม
โอ้โหเจาะไม่เข้าฮะ
ขอถามหน่อยครับเอาคนนั่งก่อนได้ครับ
ผมเห็นแล้วผมเป็นสายอะไรสายป้องกันตัวสายแข็งแรงนะ
โอ้
ดีเฟนส์นะ
สุดทั้งคู่ครับสำหรับคู่นี้สายมือครับพี่บินเป็นไงบ้างครับวันนี้ ขอโทษนะครับฝาก เป็นไงครับถามความรู้สึกหน่อยพูดไหวไหม
เป็นลมเลยได้ไหม
สุดยอดแล้วครับวันนี้
ขอบคุณมากครับผม
โอเคครับขวามือเป็นไงบ้างครับ
เรือแข็งจริงครับ
โอ้
ยอมรับครับต่อยไม่เข้าเลย
โอ้ โอเคครับชนะใจตัวเองนะสุดยอดแล้วชนะทั้งคู่นะครับโอเค
ครับผม ครับ
ก็ ก่อนหนึ่งก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนครับที่ให้กำลังเชียร์เชียร์ครั้งที่แล้วทำมาไม่ดี ครั้งนี้ก็พยายามทำมาเต็มที่ แล้วก็ขอบคุณเพชรประดับมวยไทยยิมที่ให้เก็บตัวเจ็ดวัน ก่อนมาชกนี่ครับผมขอบคุณมากครับผม แล้วขอบคุณ
โอเคครับ
พี่เขามากๆครับตอนแรกไม่มีคู่ชกเลย พี่เขามาชกด้วยขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับพี่
สุดยอดเลยครับปรบมือให้ทั้งคู่ฮะ
นะครับดูแลด้วยฮะ
นี่ฮะโอ้โหใครอยากไปออกกำลังกายกับพี่บินก็เชิญได้เลยนะครับ
เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club พวกกูซัดกันหมัดต่อหมัดจนทำคนดูยิ่งแค่ตายสัตว์จะหิวตีนหรือหิวหมัดจะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเด็หมัดกูพร้อมจะเสิร์ฟใส่ที่คางเข้าที่ตาสัตว์ถ้าหิวเมื่อไหร่กูแวะมาเด็มึงเข้ามาเด็มึงเข้ามาเด็ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club